สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพลอยนะคะ วันนี้พลอยจะมารีวิวนะคะตัว Voost นะคะทั้ง 6 สีเลยที่พลอยมีจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ Voost นะคะของได้เข้าแล้วนะคะ เบื้องต้นนะคะก็จะให้ดูนะคะ ตัวแรกนะคะ เริ่มจากซ้ายสุดเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมนะคะ 1,000 มิลลิกรัมต่อเม็ดเลยนะคะ ใน 1 หลอดนะคะ Voost ของเราจะบรรจุ 20 เม็ดนะคะ ทุกหลอดเลยนะคะ ก็รสชาตินะคะเขาก็จะออกเป็นรสส้มนะคะก็ลูกค้าสามารถชงนะคะน้ำ 200 ml นะคะ ในทุกตัวเลยนะคะตัวต่อไปนะคะจะเป็น Voost คอลลาเจนนะคะ ตัวนี้นะคะสายบำรุงผิวนะคะ จะต้องมีเอาไว้เลย เพราะว่าตัวนี้นะคะให้คอลลาเจนนะคะ 1 เม็ด500 มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งเมื่อถ้าเปรียบเทียบกับคอลลาเจนที่เป็นในรูปแบบเม็ดฟูนะคะของยี่ห้ออื่นเนี่ยตัว Voost ของเราตัวนี้นะคะให้ถึง 500 มิลลิกรัมนะคะลองนำตัวพวกฉลากนะคะ ไปเปรียบเทียบดูได้เลยนะคะ ของฉลากอื่นๆนะคะยี่ห้ออื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่นะคะก็จะ 100 มิลลิกรัมนะคะ จะไม่สู้ Voost ของเราไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังจะมีวิตามินซีอีก100 มิลลิกรัมพร้อมกับไบโอตินช่วยบำรุงผมแล้วก็เล็บให้ด้วยนะคะ รสชาติก็ตัวนี้บอกเลยว่าอร่อยมากนะคะ จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็แบบไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะ เพราะว่า Voost ของเราใช้น้ำตาลเทียม ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น Voost MV นะคะ MV ตัวนี้นะคะจะเป็นวิตามินรวมนะคะ บวกกับแร่ธาตุคือทานตัวนี้นะคะ คุ้มค่ามากๆเลย เพราะว่าได้ทั้งวิตามินรวมอย่างเช่น B รวม B รวมหลายๆตัวเลยนะคะ B12 นะคะ แล้วก็ B7 B6 นะคะ ก็คือจะได้แบบว่า B รวมเลย แล้วก็ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังจะได้แร่ธาตุรวมด้วยนะคะ ก็จะเป็นพวกแร่ธาตุเหล็กแคลเซียม แมกนีเซียมนะคะ ก็จะอยู่ในหลอดนี้หลอดเดียวเลยนะคะ เรียกว่าทานทีเดียวแล้วก็จบเลยในหลอดเดียว ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น Voost แมกนีเซียมนะคะ แมกนีเซียมเนี่ยก็จะช่วยเกี่ยวกับพวกระบบกล้ามเนื้อนะคะ ก็ใครที่มีอาการปวดไมเกรนหรือว่านอนไม่ค่อยหลับนะคะ ก็สามารถทานคู่กับ Voost MV นะคะ หรือว่าตัวมัลติวิตามินนะคะเนี่ยนะคะตัวที่ติดกันนะคะ ทานคู่กันได้เลย ส่วนตัวต่อไปนะคะเป็น Voost B Performance นะคะ ตัวนี้นะคะจะเหมาะกับคนที่ขาดวิตามิน B ค่อนข้างที่จะสูงมากนะคะ หรือต้องการวิตามิน B เพียงอย่างเดียวนะคะ คุณหมอแนะนำให้ทานวิตามิน B นะคะ เอาตัวนี้ไปทานเลยค่ะ ก็คือเข้มข้นที่สุดนะคะ ก็จะเป็นรสส้มนะคะ รสส้มที่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะคะ ก็ทานเพียงแค่วันละเม็ดก็เพียงพอแล้วค่ะ ส่วนตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนางเอกของเราเหมือนกันนะคะ ก็คือ Voost Energy นะคะ ส่งเสริมการออกกำลังกายให้ออกกำลังกายได้อึดมากขึ้น อดทนมากขึ้นได้นะคะ แล้วก็ช่วยเผาผลาญระบบพลังงานของเรานะคะ หรือพูดง่ายๆว่าช่วยลดน้ำหนักนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ รสชาตินะคะจะเป็นรสชาติที่แปลกใหม่นะคะ ไม่เคยมีใครทำแน่นอน เพราะว่ามันคือรสมะม่วงค่ะ ลูกค้าทานตัวนี้นะคะ หลังอาหารเช้า 2 เม็ดนะคะ แล้วก็หลังอาหารกลางวัน 1 เม็ดนะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะรู้สึกว่ามีความหิวนะคะ ที่ลดลง แล้วก็ในระหว่างวันเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วย เรียกได้ว่าเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ของเราให้เร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการชงให้ดูนะคะ ว่าแต่ละตัว นะคะ มันจะเป็นสีแบบไหนบ้างนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาทำการชงนะคะ ทุกตัวให้ดูกันได้เลยนะคะ อันนี้นะเดี๋ยวเราจะชงวิตามินซีก่อนนะคะ สามารถใส่น้ำนะคะ จะเป็นน้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาก็ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้เน้นเป็นน้ำเย็นดีกว่านะคะ แล้วก็สามารถใส่น้ำแข็งได้ด้วยนะคะ ตัววิตามินซีตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบให้ดู ตัวนี้นะคะใน 1 เม็ดนะคะ วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นนะคะทานเพียงแค่ 1 เม็ดเท่านั้นนะคะสำหรับผู้ที่ขาดวิตามินแล้วก็ต้องการวิตามินนะคะ 1,000 มิลลิกรัมตัวนี้นะคะ ดูดซึมเร็วมากๆเลย ก็คือทานเสร็จแล้วเนี่ยร่างกายก็สามารถดูดซึมได้นะคะ ทันที ใส่ให้ดูนะคะ ลักษณะเม็ดของเขานะคะ ก็จะฟูแบบนี้นะคะ เราจะให้ดูกันใกล้ๆนะคะ จะฟูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราวางทิ้งไว้นะคะ ให้เขาค่อยๆฟูนะคะ ตัวนี้จะเป็นรสออกรสส้มนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น Voost CF นะคะ ก็จะเป็นคอลลาเจนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการชงให้ดูนะคะ ลักษณะเม็ดนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เม็ดสีชมพูค่ะ เม็ดจะคล้ายๆกันนะคะ Boost คอลลาเจนตัวนี้นะคะ จะมีความพิเศษนิดนึงนะคะ ก็คือใครที่นะคะรับไปทานนะคะ ตัวนี้ เม็ดเขาเนี่ยจะละลายค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะคะ ลูกค้าก็ชงทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ไปอาบน้ำหรือว่าทำอะไรก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถรับประทานได้เลยนะคะ หรือว่าจะทานไปพร้อมกับมื้ออาหารที่เราทานอยู่ก็ได้ ตัวนี้นะคะบอกได้เลยการันตีนะคะ ความอร่อยนะคะ อร่อยแบบไม่มีน้ำตาล ตัวนี้การันตีว่าหอมมากๆนะคะ เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ เราจะชงทิ้งไว้นะคะ ตัวนี้นะคะมี 20 เม็ด จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ จะมีวิตามินซีผสมด้วยนะคะ แล้วก็วิตามิน B7 นะคะ หรือเราเรียกกันว่าไบโอติน ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวรอละลายก่อน ต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ วิตามินรวมแร่ธาตุนะคะ Boost MV ตัวนี้ก็จะออกเป็นรสส้มๆ เทน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆกันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ลักษณะเม็ดจะเป็นแบบนี้ มีผสมอะไรบ้างในนี้ นะคะ มี วิตามิน B รวมทุกอย่างเลยนะคะ ที่จะอยู่ในนี้นะคะ มีไบโอติน มีโฟลิก มีวิตามิน E ด้วยนะคะ แล้วก็มีซิงค์ มีแมกนีเซียม มีธาตุเหล็ก วิตามินค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็สูงมากเลย ตัวนี้นะคะ รสชาติก็จะเป็นออกเป็นรสส้มเหมือนกัน ตัวนี้ใครที่เป็นสิวผิวแพ้ง่าย เป็นผดเป็นผื่นนะคะ ก็สามารถทานคู่นะคะ ร่วมกับวิตามินซี หรือ คอลลาเจนได้นะคะ แล้วแต่จะเลือกเลย ตัวนี้ทานได้นะคะ วันหนึ่งเนี่ยมากกว่า 1 เม็ดนะคะ สบายมากเลย เพราะว่าสินค้าของเรานะคะ ของ Boost เนี่ยจะไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นแมกนีเซียมนะคะ ใครที่ชอบปวดหัวนะคะ เป็นไมเกรนนอนไม่หลับนะคะ อย่ามองข้ามตัวนี้เลยนะคะ ทานแมกนีเซียมนะคะ เดี๋ยวจะชงให้ดู ตัวนี้นะคะ แมกนีเซียมนี่จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ชงได้เลยนะคะ ตัวนี้นี่เลยค่ะ แมกนีเซียมจะเป็นหลอดสีฟ้านะคะ ลูกค้าสามารถออเดอร์มาได้นะคะ บอกว่าเป็น Voost MG นะคะ แมกนีเซียมช่วยเรื่องอะไรนะคะ ช่วยระบบกล้ามเนื้อนะคะ ช่วยเรื่องการเป็นตะคริวนะ สำหรับใครที่ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ ออกกำลังกายที่เกี่ยวกับการวิ่งใช้กล้ามเนื้อมากๆนะคะ ก็ ให้ทานแมกนีเซียมนะคะ วันละ1เม็ดหรือ2เม็ดนะคะ จะช่วยลดอาการเหนื่อยล้านะคะ เมื่อยล้าตามกล้ามเนื้อได้นะคะ แล้วก็นอนไม่หลับนะคะ ปวดหัวไมเกรนนะคะ สามารถทานได้เลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เด็ดมากเลยนะคะ เป็น B Performance ตัวนี้นะคะ B Performance ตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ ก็คือใครที่ขาดวิตามิน B ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ หรือว่าคุณหมอนะคะ บอกว่าให้ไปหาวิตามิน B มาเสริมนะคะ คนที่ ไม่สามารถที่จะ ทานอาหารเสริมตัวอื่นๆได้นะคะ เพราะว่าแพ้หรืออะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าคุณหมอบอกว่าให้มาทานวิตามิน B นะคะ อยากจะให้เลือกตัวนี้ไปนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น B Performance ก็คือเป็น B ทุกอย่างที่รวมและเป็น B เน้นๆเลยนะคะ แล้วก็เข้มข้นมากๆนะคะ อันนี้ชงให้ดูนะคะ รสชาติตัวนี้ก็จะออกเป็นรสส้มเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้สีเขาจะค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากๆนะคะ เข้มข้นมากๆเลย ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวต่อไปนะคะ เป็นตัวที่ขายดีที่สุดของเราเช่นกันนะคะ ก็จะเป็นตัว Boost Energy นะคะ ตัวนี้นะคะบอกว่าอร่อยมาก ลูกค้าใส่น้ำเย็นนะคะ สามารถผสมน้ำแข็งนะคะ จิบระหว่างวันได้เลยนะคะ จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้พิเศษยังไง ทำไมถึงช่วยลดน้ำหนักได้นะคะ ตัวนี้นะคะ นอกจากจะเป็นมัลติวิตามินรวมแล้วนะคะ ยังมีสารสกัดจากกัวรานา กัวรานาเนี่ยจะเป็นสารสกัดที่ ช่วยเรื่องลดความอยากอาหารนะคะ หรือว่าใส่ลงไปในผลิตภัณฑ์ที่ใครต้องการที่จะ เลิกบุหรี่หรืออะไรพวกนี้ค่ะ เขาก็จะใส่สารสกัดกัวรานาตรงนี้ลงไป นะคะ ก็สำหรับการใส่ลงไปในวูสเนี่ยก็ทำให้เรานะคะลดความอยากอาหารขึ้นมาได้นะคะ ลูกค้านะคะที่น้ำหนักตัวเยอะนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะแนะนำนะคะ ต้องทานวันละ 2-3 เม็ดนะคะ เป็นหลังอาหารหรือพร้อมอาหารหรือทานไปกับมื้ออาหารที่คุณทานอยู่นะคะ ได้ตั้งแต่มื้อเช้ามื้อกลางวันเลย ตัวนี้นะคะมีสารสกัดผสมของชาเขียวด้วยนะคะ ใครที่แพ้ชาเขียวนะคะ ก็ไม่สามารถทานตัวนี้ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรสมะม่วงนะคะ เดี๋ยวรอตัวนี้นะคะ ละลายก่อนนะคะ โอเคค่ะ ทั้ง 6 ตัวนะคะ 6 รูปแบบนะคะ เราก็ได้ชงให้ทุกๆคนนะคะ สาธิตให้ดูแล้ว ทีนี้สำหรับลูกค้าบางคนนะคะ มีคำถามว่าสามารถทานวิตามินบูสต์เนี่ยหลายๆเม็ดรวมกันได้ไหมนะคะ คำตอบเลยก็คือสามารถทานได้นะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้นะคะ อย่างเช่นลูกค้านะคะที่เป็นสิวมีผดผื่นนะคะ ต้องการ ผิวพรรณสดใสนะคะ ก็สามารถนะคะทานนะคะ ตัวนี้ร่วมได้นะคะ เป็น Voost C นะคะ แล้วก็ Voost CF แล้วก็ Voost MV นะคะ ตัวนี้ช่วยลดเรื่องผดผื่นได้นะคะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับผมร่วงนะคะ ก็คือทาน3ตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะ เน้นเรื่องสิวนะคะ สิวผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็ทานนี่เลยค่ะ คู่นี้เลยนะคะ ช่วยได้นะคะ เป็นวิตามินซีแล้วก็วิตามินรวม ช่วยเรื่องสิวผดนะคะ สิวที่เป็นสิวอุดตันนะคะ คู่นี้ทานได้แล้วก็ยังช่วยบำรุงผิวด้วยนะคะ ส่วนนะคะคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายนะคะ เกิดจากการติดสารเคมีมา หรือว่าเคยใช้ครีมบำรุงนะคะ ที่มีสารเคมีมานะคะ ต้องการเสริมสร้างให้ผิวแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ก็จะแนะนำให้ทานตัว B เข้มข้นนะคะ แล้วก็ทานตัววิตามินซีนะคะ แล้วก็ทาน MV นะคะ หรือจะทานเป็นคู่กับ Voost CF ก็ได้นะคะ ส่วนใครที่บอกว่านอนไม่ค่อยหลับปวดไมเกรนที่จะทานตัวไหนดีนะคะ สามารถทานนะคะร่วมกันได้นะคะ ก็คือ Voost MV นะคะ แล้วก็ Voost Magnesium นะคะ และก็อาจจะเสริมวิตามินซีไม่ใช่ค่ะ วิตามิน B นะคะ ของ Voost ลงไปได้ด้วยนะคะ แต่หลักๆเลยนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับเครียดปวดหัวนะคะ ก็จะให้แนะนำไปที่ตัวหลักเลยนะคะ ก็คือ Voost Magnesium ตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ Voost นะคะได้ละลายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้มาดูใกล้ๆกัน
ครบหมดแล้วทุกตัวนะคะ ที่เราชมไปตามนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นวิตามินซี ตัวนี้เป็น Voost คอลลาเจน ตัวนี้เป็น Voost MV แมกนีเซียม B Performance นะคะ แล้วก็ตัว Energy นะคะ นี่นะคะ อันนี้เราสาธิตเราใช้ น้ำธรรมดาในการชงนะคะ เวลารับประทานเนี่ยลูกค้านะคะ สามารถที่จะ นำไปใส่น้ำแข็งทานนะคะ แล้วก็จิบระหว่างวันได้นะคะ เพิ่มความสดชื่นหรือทานไปพร้อมมื้ออาหารได้เลยนะคะ ทุกตัวนะคะ ขนาดรับประทานนะคะ ก็คือ 1-2 เม็ดต่อวันนะคะ แล้วแต่สุขภาพแล้วก็ปัญหาผิวของลูกค้านะคะ ตามที่แนะนำยังไงถ้าสนใจสอบถามวิธีรับประทานเพิ่มเติมราคากับโปรโมชั่นได้นะคะ ที่ LINE นะคะ @108 by พลอยนะคะ อย่าลืมแอดนะคะ มีแอดด้วย @108byploy นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ที่เราชมไปตามนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นวิตามินซี ตัวนี้เป็น Voost คอลลาเจน ตัวนี้เป็น Voost MV แมกนีเซียม B Performance นะคะ แล้วก็ตัว Energy นะคะ นี่นะคะ อันนี้เราสาธิตเราใช้ น้ำธรรมดาในการชงนะคะ เวลารับประทานเนี่ยลูกค้านะคะ สามารถที่จะ นำไปใส่น้ำแข็งทานนะคะ แล้วก็จิบระหว่างวันได้นะคะ เพิ่มความสดชื่นหรือทานไปพร้อมมื้ออาหารได้เลยนะคะ ทุกตัวนะคะ ขนาดรับประทานนะคะ ก็คือ 1-2 เม็ดต่อวันนะคะ แล้วแต่สุขภาพแล้วก็ปัญหาผิวของลูกค้านะคะ ตามที่แนะนำยังไงถ้าสนใจสอบถามวิธีรับประทานเพิ่มเติมราคากับโปรโมชั่นได้นะคะ ที่ LINE นะคะ @108 by พลอยนะคะ อย่าลืมแอดนะคะ มีแอดด้วย @108byploy นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ